สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเกมสาวถ้ำอ่าเกมนี้โคตรปังครับ เกมนี้เป็นเกมที่ฮิตมากๆ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมไม่แนะนำให้ผู้ใดเล่นตามนะครับ หรือเด็กต่ำอายุเด็กตุ้ยเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดไม่ควรเล่นตามเด็ดขาดนะครับผม ผมวันนี้ผมเอามาที่เท่าไหร่นะห้าร้อยบาทครับ วันนี้ผมจะจัดหนักจัดเต็มเลย เริ่มที่เบ็ดละห้าสิบครับวันนี้ มาดูว่าผมจะกดไปได้สักเท่าไหร่ หรือจะขาดทุนต้องมาดูครับ เกมนี้เป็นเกมของค่าย พี จี นะครับ เป็นเกมเว็บตรงจากเว็บตรงเลย ไม่ใช่เว็บเอเย่นซึ่งโอกาสแตกจะสูงกว่าเว็บเอเย่นนะครับ อธิบายให้ฟังคร่าวๆเด้อ อ่า จังหวะนี้รับเงินรางวัลก้อนโตไปก่อนครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง บาทจุดห้าสิบสตางค์ และต่อด้วยการหมุนฟรีอีกสิบหมุนครับ อ่า เอาเรื่องเอาเรื่อง ไปครับ ลุยกันครับ เดี๋ยวเราดูกันว่ารอบนี้เราจะได้เท่าไหร่ครับ scatter จะปังไหมรอบนี้ เอาจังหวะนี้ครับ หกร้อย เอ้ย ห้าร้อยหกสิบ เอาเรื่อง มาครับ เหลืออีกเจ็ดหมุน อ่า จังหวะแรกไปแล้ว สามสี่ เอาแตกครับผม แปดร้อย เอาเรื่อง เอาเรื่อง อ่า มาดูครับว่า scatter ตัวต่อไปจะเข้าไหม สวยครับผม เบอร์เบิ้ลอีกสิบรอบครับ ยาวๆเลยรอบนี้ scatter เรา อ่า ทั้งหมด สิบสี่ หมุนไป จะแตกหมื่นไหมต้องดูครับ bet ห้าสิบบาท หืม ช่างเงียบเหงาซะเหลือเกิน เหงากว่าสล็อตก็ป่าช้าแล้วแหละ ตอนนี้คูณ สิบสี่ แล้ว โอ้โห จัดไปครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท มาไม่สุดเลย เหมือนขี้ไม่สุดอะ แห่ <laughs> อ่า จังหวะนี้ สี่สิบ บาท คิวมาไหม อื้อหือ สวยครับ สองร้อยเจ็ดสิบ แตกทีเดียวแล้วก็หมุนต่อ โอ้โห ไม่ปัง ไม่ปังเลยรอบนี้ แต่ว่าก็ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่ อ่า สองพันหกสิบห้า บาท ได้อยู่ ได้อยู่ ไปลุยกันต่อครับผม สวยครับ สามร้อยเก้าสิบห้า บาท แตกนอกแตกหนักกว่านั้นเนี่ย อ่าจังหวะนี้ K ครับร้อยยี่สิบมีเบิ้ลต่อไหม โอ้โห เอาวายแตกอย่างนี้ห้าสิบเจ็ดบาทจัดต่อเลยไหมโอ้โหไม่มาอีกแล้ว อ่าสี่สิบห้าบาทจังหวะแรกสวยครับสามสิบบาทมีอีกไหม โอ้ยไม่สุดไม่สุด อ่าจังหวะนี้สามสิบ เอาแตกต่อครับอีกร้อยยี่ เอาสิบแตกอย่างนี้สองร้อยสี่สิบบาทวายอยู่แถวสองยังไงจัดต่อครับสามร้อยสิบห้าบาททั้งหมดหนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันสองร้อยหกสิบโอ้เอาเรื่องมาอีกสองร้อย เอาจัดต่อไม่พักครับอีกหกสิบบาท เยสเอาเรื่องเงินเงินรางวัลเมกะหนึ่งพันเก้าร้อยสิบบาท ตบมือตรัดตรัด โอ้อย่างนี้ก็เคดีครับร้อยยี่สิบบาทวายอยู่แถวสองจัดต่อ J ครับร้อยหกสิบห้า อืมจัดต่ออีกสามร้อยห้าสิบมีไหมโอ้โห เงินรอบนี้ครับหกร้อยสี่สิบบาท เอาเรื่องเอาเรื่อง ลุยกันต่อครับ รอบนี้จะได้เท่าไหร่มา ต้องบอกว่าเกมนี้จุดเด่นของมันจะเป็น ผมว่าจุดเด่นที่จะทำให้ได้เยอะเนี่ยอยู่ใน scatter ครับต้องใช้ scatter ทั้งหมดสี่อันครับ ตรงนี้ครับเวลาที่มันแตะมันก็จะเพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆไม่ต่างจากเกมอื่นเลย โอเคผมขอ advance อีกหน่อยแล้วกันเป็น bet ละร้อยเลย ไป bet ละร้อยถ้าเสียหมดสิบครั้งก็เท่าไหร่ พันหนึ่ง สวยครับผมเอามา ห้าร้อยตอนนี้เงินปาไปแล้ว เจ็ดพันแปดร้อย ครับเอาเรื่องเอาเรื่อง อ่าโอเคแตกต่อครับอีกร้อยยี่ โอ้โอ้โหเต็มกระดานครับสองร้อยสิบ อืมสิบจัดต่ออีกสี่ร้อยแปดสิบครับผม จัดต่อไม่พักครับอีกหนึ่งร้อย เอาเรื่อง ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสิบ บาทโอ้โห เจอย่างนี้สวยดีครับปังอีกสามร้อยหกสิบ จัดเออีกร้อยยี่เอาเอาโอเคมาหมดเอ้ยทุย อ้าวก็เก้าพันหกแล้วครับอ้าว scatter จังหวะนี้จะเข้าไหม scatter อีกตัวเดียวสวยครับเบรกได้ทัน อารมณ์อะไรนะเธอมาได้ทันเวลาพอดีอย่างกันนัดกันไว้ <laughs> ขำๆครับผมไป scatter รอบนี้สิบหมุนนะครับ ไป ไปเงินรางวัลรอบแรกสามสิบบาทจัดต่อครับผมอีกเจ็ดร้อยยี่สิบเยสเอาเรื่องจัดต่ออีก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยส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 เอาเรื่องเงินรางวัลเมกะนะครับผม สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท ตู้มจริงๆเอาเรื่องเจ็ดร้อยยี่สิบมีไหมจัดจังหวะนี้ K มาอีกเก้าร้อยเอาอีกแล้ว J แถวสองมาไหมเอา Y มาแทนทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบ สิบแถวสามยังไงโอ้โหไม่มาครับผมได้ทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย ได้อยู่ ถือว่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ไปดูกันต่อครับเหลืออีกหกหมุนครับ ตอนนี้คูณสิบสี่แล้ว จะเป็นยังไง อ่าเอามาอีก หนึ่งพันสองร้อยสิบ บาท เอาเรื่องจริงเกมนี้ โอ้โห สมคำล่ำลือครับ สาวถ้ำแตกหนักจัดหนักจัดเต็มจริงๆ สวยครับ เงินรางวัลรวมทั้งหมด เจ็ดพันแปดร้อย บาท ตบมือครับผมตะแดดตะแดด <laughs> โอเคครับทุกคน ก็เกมนี้ก็สนุกดีนะ ผมได้กำไรมาทั้งหมด หมื่นเจ็ดร้อย กว่าบาท เอาไว้วันหลังผมมาเล่นให้อีกนะครับ ไว้เจอกันใหม่วัยรุ่น